เห็ดจ้า เห็ด เห็ดมันปูจ้า ดงเห็ดมันปู โพดโพบักโมบักแตง
แถบนั่นน่ะ
ดู เหลืองอร่าม เหลืองเอ้อเฮ้อ เหลืองอุ่ยหุย เหลืองค่ะ เหลืองจนไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงละ บรรยายว่าเจอทองคำกลางป่าแล้วกันเนาะ
ปีนี้ดกมาก
เดินเข้าไปอากาศขมุกขมัวมืดๆหน่อยอย่างเงี้ย แล้วเหลืองอร่ามอย่างเงี้ย แหม สุดยอด บรรยายไม่ถูกเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเก็บด้วยกันนะ นี่แหละเห็ดที่เขาเอาไปขายได้เงินหมื่นเงินแสนกลับไทยกันน่ะ เห็ดนี่ล่ะ แต่ปีนี้น่ะฝนมันตกดี มันก็เลยงอก ทำกับข้าวได้หลายอย่างนะคะ ขายก็ได้ตังค์ แต่เราน่ะชอบเก็บ มันสนุกแหม มันมีความสุข อยู่กับธรรมชาติ มันหอมนะคะ มันมีกลิ่นหอม มีความหอม มีกลิ่นหอมพิเศษของเขานะ ภาษาสวีเดนเรียกคันตาเรนนะคะ ภาษาไทยก็เห็ดมันปู เหมือนมันปูไหมล่ะ คักดอก โอ้ย สะออน เหนื่อยๆมานี่ไปเจออย่างนี้นะ หายเหนื่อยนะ มีแรง <laughs> ทำแจ่วก็อร่อย ทำแกงเห็ดใส่กับหน่อไม้ก็อร่อย ทำอาหารสวีเดนได้หลายอย่างนะคะ ทำซอส ทำพาย ที่แน่ๆคือขายได้เงินละ อย่าเพิ่งเบื่อเห็ดนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เราไม่ค่อยโผล่หน้าดูเห็ดไปก่อน <laughs> ความสุขเนาะ อยากแบ่งปัน มันเห็นแล้วมันสะออนน่ะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับอะไรแบบเนี้ย มันมีความสุขดีอ่ะ มันเพลินดีนะ มีอีกหลายคลิปอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะทยอยเอามาลงเรื่อยๆ เจอก็จะถ่ายเรื่อยๆ แม้แต่มัน ตั้งแต่มาอยู่สวีเดนนี่ไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะ อันนี้คือแบบอลังการงานสร้างมาก ก็หย่อมเดียวนี่เต็มถังเลยไหม ปกติเดินจนขาลาก เดินจนเมื่อย ไม่ได้หาไกลนะคะ หลังบ้านเนี่ย พาหมาไปเดินเล่น แล้วเจอไหม โอ้ เป็นตาสะออนคักนะ เพื่อนๆมาคงจะเจอ คงจะร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแหละเนาะ แต่เราปีนี้เห็นบ่อยนะ มันก็ไม่เท่าไหร่ แหม คิดดูนะคะ ถ้าอย่างต่ำๆนี่โลละ 100 อะ โลละ 300 บาทอะ กี่โลเข้าไปล่ะนะ ดูได้ วันหนึ่งเจอแบบนี้เยอะๆนะ โอ้ สบายเลยค่ะ รวยเลยล่ะ ได้ตัวค่าตั๋วเครื่องบินกลับไทยหมดแล้ว แป๊บเดียวเต็มถัง